สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้จะมาทำวุ้นกะทิ กาแฟ อันนี้น้ำ หม้อนี้น้ำ ห้าร้อยมิลลิกรัม ห้าร้อย มิลลิ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิ เราเอาผงวุ้นมาใส่กันเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ หม้อละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันทั้งสองหม้อเลย แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาที ถึง สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้วุ้นอิ่มตัว เปิดไฟอ่อนเลยค่ะ คนจนวุ้นละลาย เออ ไฟกลางนะ ไฟกลางให้เดือด ให้เดือดเลย ก็ใส่น้ำตาลไปเลย แล้วเดี๋ยวก็คน กาแฟที่ป้าทำไว้ใส่ลงไปเลย จ้ะ พอเดือด ถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวมาดูค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เดือด วิธี วิธีดูว่าวุ้นละลายดีหรือไม่ ก็ดูหลัง หลังทัพพีค่ะ หลังกระบวย ถ้ามันยังมีติดติดอยู่ก็แสดงว่าวุ้นยังละลายไม่หมด ก็ ก็มาเปิด เตาไฟหม้อที่สองค่ะ คือหม้อกะทิที่จะราดบน ก็คนไปอย่างเงี้ยค่ะ พอละลายเดี๋ยวค่อยใส่กะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้ค่ะ คนให้ละลายค่ะ เติมกะทิลงไปเลย แต่ว่ามันเยอะไปนิดนึง เอาออกไปหน่อย ใส่ให้หมดเลย ค่ะ หวาน เทลงถาดเลยค่ะ เผื่อกะทิหน่อยนึง นี่ มันเหลือป้าก็ใส่ ป้าก็ใส่แม่พิมพ์ไปหน่อยนึง เพราะว่าถาดเราเล็กไปนิดนึง เนี่ยจะหยอดไว้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไปเอากะทิมาราดแต่รอให้วุ้นตรงนี้เซ็ตตัวก่อนนะคะ อุ้ย ตัวตัวล่างพอจะตึงนิดๆแล้ว เราก็มาเทกะทิเลย ว้ายไม่ได้แน่เลย อืมเหมือนจะไม่ เหมือนจะไม่ค่อยดี ยังร้อนอยู่ เสร็จแล้วค่ะวุ้นกาแฟของป้า อันนี้ก็ เป็นลายกุหลาบ อันนี้ก็เป็นแบบชิ้นๆนะคะ อ้าวมาลองทำกันดู ตามนี้เลยค่ะ